อ้ำโอ้ย
โดนน้ำยังไม่อร่อยใหญ่เลย เขาไม่เคยกินน้ำ เอาอะไรไหมหนูกินก็ไม่รู้ใช่ไหมลูก
โอ้ เหรอ
อะไรหนูกินก็ไม่รู้ ไม่เคยกิน ไม่เคยกินอะไรเป็นตอน
กลืนเป็นยัง โอ้ใส่
เคี้ยวลวก หัดกินลูกหัดกินอันนี้เขาเรียกข้าวบดกล้วยลูก ข้าวบดกล้วย ต้องกินถึงจะโต
นี่อะไรเนี่ยเก๋เนี่ย
สเปรย์ขัดเบาะรถซักเบาะสเปรย์ซักเบาะรถ
อาหารมื้อแรกซึ่งหนูไม่เคยสัมผัส
เนี่ยมันซักเหรอ
ไม่รู้ถามยายนวลเลย
เอาไปทิ้ง จะไปทิ้งครับผม อาหารมื้อแรกซึ่งผมไม่เคยกินครับ